ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมจะมา ถอดนะครับถอดหัวเทียนนะครับในรุ่น Tracer เก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับทำการถอดกรองอากาศนะครับ ก็จะมี ตัวนี้ผมเปลี่ยนไส้กรองด้วยนะครับ ผมจะคลายสกรูออกนะครับนี่ครับสกรู ตัวนี้ผมได้คลายออกแล้วครับ แล้วก็จะมีโบนยึดครับ ตัว สองตัว กับตัวที่สามครับ ตัวนี้ครับยกยกเสื้อกรองออกนะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ทำการคลายนะครับ ตัวบนตัวนี้นะครับ สามตัว โอเคแล้วก็ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็คลายตัว เบอร์สี่นะครับตัวนี้เป็นหกเหลี่ยมเบอร์สี่นะครับ ตัวด้านในครับมองเรียบเปล่าตัวด้านในครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นแคมรัดนะครับตัวนี้เป็นแคมรัดนะครับ คลายออกแล้วนะครับยกขึ้นเลยครับ ยกขึ้นครับ แล้วมันจะมีนะครับ ตัวสายนะครับเป็นสายทิ้วนะครับ เห็นไหมครับตำแหน่งนี้นะครับ ตัวนี้ผมได้ถอดออกไปแล้วครับ ถ้ายกไม่ขึ้นนะครับให้ถอดทิ้วนะครับ นี่ครับลักษณะทิ้วนะครับ เป็นแบบนี้ครับแล้วก็ใช้ครีม บีบออกนะครับอ่า โอเค เข้ามาก็จะเป็นเจอนะครับ เจอในส่วนของคอยนะครับ พอเจอในส่วนของคอยนะครับลักษณะจะอยู่อย่างนี้ครับตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่สามนะครับ โอเค ตัวนี้ครับถอดให้ถอดดึงดึงดึงตัววาล์วชุดนี้ออกครับเป็นตัวเติมอากาศนะครับ เราดึงออกก่อนเลยครับ แล้วกดปลั๊กออกนะครับ กดปลั๊กออกไปเลยครับ ครับ ลักษณะครับให้กดลงนะครับโอเค ดึงปลั๊กออกนะเพื่อจะได้รื้อรื้อตัวคอยออกง่ายๆนะครับ โอเค วิธีการรื้อนะครับ โอเคครับ วิธีการรื้อนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ อ่าให้เรากดกดถอดปลั๊กก่อนนะครับ กดปลั๊กเหมือนกับตัววาล์วเลยครับ กดตรงนี้นะครับปลั๊กดำก็เหมือนกันครับ กดออกเลยครับ กดง่ายมาก นี่ครับ ลักษณะปลั๊ก เห็นไหมครับให้กดตรงนี้นะครับ โอเคตัวนี้ผมกดสูบสามออกนะครับ สูบสองครับ ก็สูบหนึ่งครับ สูบหนึ่งจะหันไปด้านหน้ารถนะครับ โอเคโอเคประมาณนี้ และทีนี้วิธีที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็น อ่าตัวงัดนะครับใช้เป็นไขควงแบนนะครับ เป็นไขควงแบนนะครับ ระวังปลั๊กแตกด้วยนะครับคือผมไม่มีที่งัดนะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับ งัดจากด้านข้างครับข้างซ้ายครับ งัดให้ชิดกับตัวคอยมากที่สุดครับ ค่อยๆงัดขึ้นครับ เราใช้มือดึงช่วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวปลั๊กแตกครับโอเคนะครับไม่ได้ออกแรงมากครับ เพราะว่าตัวนี้ผมเปลี่ยนหัวเทียนไปเรียบร้อยแล้ว จากเดิมเป็นหัวเทียนธรรมดานะครับเป็นหัวเทียนเข็ม สำหรับ Tracer คันนี้ครับ โอเค นี่ครับลักษณะเป็นอย่างนี้ โอเคประมาณนี้ อ่าทำการถอดทั้งสามสูบนะครับแล้วก็ ขันหัวเทียนเข้าไปใหม่นะครับ อ่าหัวเทียนไม่ต้องขันแรงนะครับประมาณสักสิบ สิบสาม สิบสี่นิวตัน ก็พอนะครับ ก็คือถ้าขันแรงเดียวมันจะเสียนะครับ ตัวเกียร์จะรูดหลังจากนั้นนะครับทำการประกอบประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับ ส่วนในในคลิป ในคลิปในการรื้อรื้อ รื้อถังน้ำมันนะครับและรื้อชุดกรองอากาศ เดี๋ยวผมจะทำอีก อี พี หนึ่งนะครับ ส่วน อี พี นี้จะทำเป็นถอดหัวเทียนอย่างเดียวนะครับ อ่า คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอกำลังใจในการกด ติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมในการทำคลิปต่อๆไปครับ ผมมีรถรุ่นไหนผมก็จะมาแชร์ให้ดูเรื่อยๆนะครับ อ่าส่วนตัวนี้นะครับผมแนะนำครับหาเทปกาวมาปิดไว้แบบนี้นะครับตัว throttle มันนะครับตัวหัวฉีดชุดหัวฉีด อ่า โอเคครับสวัสดีครับ